ไข่ อึดหม่องนอนเด้ คือไปนอนกองขี้เถ้า ฮะ มันอึดหม่องนอนปานนั้นบ่ คือได้ไปนอนกองขี้เถ้าลูกพี่ <laughs> ฮะ บ่ไปหานอนหม่องอื่น น้ำบ่อาบจักเทื่อแหม <laughs> ญาติกันกินเฟียง หม่องใดโล่งๆ ก็บ่เข้า ไปญาติกันเข้า เพราะมัน โอ้ย ไข่ไปนอนผิงไฟพุ้นน่ะไข่ โอ้ย มานอนกองขี้เถ้าลูกพี่เอ้ย อากาศมันเย็น สิใส่เสื้อให้ไข่ก็ใส่บ่ได้ ย้านเพิ่นไปของลวดหนาม ย้านเพิ่นไปของฮั้ว